น
มวนหมู่ชาวอีสาน
มวลหมู่ชาวอีสาน และเป็นตำนานมีมาตั้งแต่โดนนานเข้า ตั้งแต่โดนนานเข้าแม่นบ่าย จัดเอามาแสดงให้ จัดเอามาแสดงให้ศรัทธาไทย ก็ได้มวล บอก อ่านมาจากไหนเนี่ย
เอาละมันจะเก่าพ่อพ่อ
เอา
มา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  เครื่องเดียวนี่แม่
ล่ำก่อนเดี๋ยวของ
เออ
วันจะว่า ต้นว่าอะไรก่อน
เอา ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องเอา
เอาลำของของอันนั้น
พอ
และขอบคุณแฟน
หลายหล่น แม่นดอก แม่นดอก
เอาใหม่ลำคือบ่ให้ลำมันจบคือบ่ให้หมู่ลำซั้นน่ะผู้นั้น
และขอบคุณแฟนที่มาจ้องมาจับจองหามองนัง
ละผู้ฟังเอ๋ย ได้เวลาสมควรแล้วขอบคุณแฟนที่มาลำมาฟังลำเพิ่นกะเว้าสาวน้อยเพิ่นสาลือ ลังกันมาอื้ออื้อไผกะว่าสิมาชมเออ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  ผมผู้ลำก็ดีใจถามข่าวกัน เตอสุขอ่อน อ่อนซ่อนหลายมาเห็นหน้าพอศรัทธาเพิ่นติดต่อ พร้อมคุณแม่พร้อมคุณพ่อมวลหมู่ญาติพี่น้องซุ่มเจ้าให้มวนใจว่าในในโอ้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 ย
เนาะเล่นอยู่นี่เนาะพอ พอ
โอ้ยนอละนะ
มาเล่นอยู่นี่เนาะ อยู่บนมันห่อนไหมอยู่นี่บอก
อันเล่นใจก็ได้ อันนี้ก่อนไม่นี่หมู่บ้านมีผู้ใดเอาไปได้นี่เอาไอ้ไอ้น้องมีเฉพาะลำน้ำมูลำผู้หญิงลงมาดู
เอเอก็ไม่เอ
น้องปี
เดียวกันนี่ละ
ผมอยากฟังผู้หญิงลำ
เออยังยัง
เปิดแล้วว่าพ่อนี่
ฟังแม่ปีลำก่อนบัดนี้
แต่ผู้ฟังเอ๋ย
ลาผู้ฟังเอ๋ย ได้เวลาสมควรแล้วขอบคุณแฟนที่มา ลาม อย่างนี้พ่อ
หลับ
มาฟังลำมาฟัง
ขีดออกได้เลย
เออ
นั่นเห็นบ่
มาฟังลำเพิ่นกะเว้า มาฟังลำตัวมาฟังลำเพิ่
ต้องชนะคุณ
มาฟังลำเป็นบ่
นกะเว้าสาวหน่อยกะสาลือ
นะนางสิปะ
ลาผู้ฟังเอ๋ย
นั่งพูดดีกว่า
ลาได้เวลาสมควรแล้วขอบคุณแฟนที่มา ลาม ลามาฟังลำเพิ่นว่า
เพิ่นกะเว้า
ลามาฟังลำเพิ่นก็เว้าสาวน้อยเพิ่นซาลือ ลังกันมาอื้ออื้อไผก็ว่าสิมาชม ผมฉันผู้ลำก็ดีใจไทยถามกัน
ผม
ไทยถามกันทั้งสุขหอน เราอันซ้อนหลายมาเห็นหน้า พอศรัทธา เพิ่นติดต่อ พร้อมคุณเมียพร้อมคุณพ่อ มวนหมู่ญาติน้อพี่น้อง ให้สมเจ้า ให้มวนยิน หวานใน ใน โอ้ โอ้ยนา โอ้ยน้อ โอ้ย ลานาง
ตกหลายส่วน
มันตกหลายแล้วพ่อมันตกหลายเลย
สมองเอาไปใส่สมอง
<chuckles>
เขาคอยกระคาว่าสั่นไปแล้วเรา ตก
หลุมหลายเดะ
ตกไอ้ว่าปาดเปียงบดว่าเราปาดเปียงบดว่า
เทั้งตกเทั้งเกิน
หลุมมันหลายทางมาแต่บ้านเพิ่น มันก็เลยตกมานำทาง
สมองไหล แม่ฉากแรกแม่
นั่งไส
พูด
หึ พู้นติ หันหลังให้แดด
กินไปเนาะฉากแรกกินไปเนาะ พี่น้องเอ้ย
บรรยากาศการซ้อมครับ
ละผู้ฟังเอ้ย ได้เวลาสมได้เวลาสมควรแล้ว พี่น้องเอ้ย ได้เวลาสมควรแล้วขอบคุณแฟนผู้มาลำมาฟังลำเพิ่นกะเว้า
พอสู้ลำไก่ให้แต่ละกลอนแต่ละกลอนพี่น้อง
สาวน้อยเป็นสาร เพิ่น วามได้ก็บ่หัน
ตาลือ มียิ่งล้ำสิ
มันลำได้สุคนนะครับบ่ข่อยลืมก่อนเลย หลับผู้ฟังเอ้ย ได้เวลาสมควรแล้วขอบคุณแฟนที่มาลำมาฟังลำเพิ่นกะเว้าว่าสาวน้อยเป็นสาลือ ลังกันมาอื้ออื้อไผกะว่าสิมาชมเออเออเออ
ถ้าข่อยเออดูดู
ผมผู้ลำก็ดีใจได้
อันว่าเนี่ยอ้าอ้า
ดีใจไทยถามทางสุขอ่อน
ข่อยว่าใจซื่อๆเด้
อ่อนซ่อนหลายเม็นนาพอศรัทธาเพิ่นติดต่อพร้อมคุณแม่พร้อมคุณพ่อม้วนหมู่ญาติพี่น้องเด้อซุ่มเจ้า ให้มนใจโอ้ยเด้นอหวานในในโอ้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 ยโอ้ยนอ ละนาง
ฉันว่าเราข่อยก็ไปแล้ว
คือหวานในในก็ได้ขมในซ่วงก็ได้ แล้วแฟนแฟนก็ได้คือตรงนี้คือลงท้ายนี่บ่มันบ่ได้เป็นสิ่งตายโตเด้ บ่ได้บ่ได้เป็นสิ่งตายโตเฮาสิว่าไปจังไดก็ได้ขอให้เฮาลงเนียนลง ลงมันแล้วก็ฟังมันเรื่องไปแค่นั้นเอง แล้วก็บางก่อนมันบ่มีละเฮาก็ใส่ละไปแต่ว่าก็อย่าไปใส่ละจนมันหก เออเอาพอประมาณคือคำว่าละกับ เด้อดอกพวกเนี่ย มันเป็นหม่องโปงหม่องว่างให้หมู่ลูกหมู่เต้าผู้บ้านได้ ชินบ่ทันได้สังวาสให้มีหม่องโปงหม่องว่างไปซื่อแต่สำหรับหมู่พ่อเนี่ยบ่ใส่ก็ได้จังซี่นะเข้าใจบ่ เออลูกๆแต่ละคนก็ฟังเอา แต่ก่อนนี้บ่ทันมีผู้ใดเอาไปปิยพรเอาไปทองไปก็ดีคือกันนะทองสวัสดิ์ผู้หญิงฮะเจ้าสิล่ำติ
อื้อ
โอเค
ถอยซะ
เอาพร้อมไปเฮาบ่ทันได้ครบแม่นบ่
ตอนนี้ก็เข้าช่วงซ้อมแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้พี่น้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ
เพิ่นเว้าสาวน้อย
ซา
ก็เว้าไปว่า
เออมาฟังเพิ่นก็เว้า
มาฟังลำเพิ่นก็เว้าใส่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 กะน้ำมันกะเว้ากะซาเด้
เพิ่มแล้วเด้
นี่นี่นี่
ต้องกะเว้า
มาฟังลำเพิ่นกะเว้ากะเว้าคือว่าเพิ่นกะเว้ากะเว้าสู่ฟังไหม
กะกะสักคน
ขอบคุณแฟนที่มาละมาฟังลำ
เพิ่นกะเว้า
มาฟังลำเพิ่นกะเว้าสาวน้อยสา
ตั้งแต่โดนนั่นเถอะ
เออ
เพราะว่าโดน
นานนานนานมา
ตั้งแต่โดน
ตั้งแต่โดนนาน
เออเนาะยังฟังไงแต่โดนนั่นเถอะมันเป็น
อันนี้ก็คือตัว
ตั้งแต่โดนนานเท่า
โดน โดนเป็นในแปลกๆอยู่เด้
ตั้งแต่โดนนานเท่า
โดนแปลกบ่ แปลกอยู่เดะเนาะแอบแปลกอยู่ โดน โดนก็เป็นอีสานเนาะ
ไอโดนนั่นมันมัก มันขึ้นอยู่กับเจ้าเขียนทรงมาดิ ลังกันมาเออเออไผเว้ากะว่าชม เพิ่นซาหรือลังกันมาอืออือไผว่าไผไผ อืออือไผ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 กะว่า
ไผเว้า ตั้งกันมาไผ
กะว่าสิ
ฮ้อนเนาะเอ้า
ไผก็ว่าสิมาชมไผก็ว่าสิมาชม
สิมาชม เออมัน มันก่อนมันส่งไปมันก็เลยเป็นอา
ส่งเสียงผิด
ของ
กันกันบ่ว่ากันบ่อาอาก็บ่ได้
เออ บ่ได้ลงบ่ได้
เห็นแล้วเนาะ
อ่ะอ่ะ
เว้าสาวน้อยสา
ว่ามันโจกโซอิหยังก่อน
ลังกันมาอืออือไผกะว่าว่ามันอาไปเลย
บอดี้สแลมบ่
ว่า
กับมันซิลิพอนนั่นไหม
อามันเกี่ยวอาเลยกะมาชมเออเออ
อ่ะอ่ะอ่ะอะไรเธอ
เออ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 เด้
ไม่มีเธอเหรอทำไมโลกนี้ช่างดูโหดร้าย
ทำน้องพญพรศักดิ์ ผมผู้ลำก็ดีใจได้ไทยทำทั้งได้ไทยได้ไทยถามทั้งสุขหอนเนี่ยส่วนมากมันสิบ่รับไม่เขาสิแป้นมองมองมองนี่แต่ไทยถามหรือได้ใจถาม เฮ็ดจังได๋สิมันหักออกมาเป็นถามได้ ผมผู้ลำก็ดีใจได้ไทยถามได้ไทยถาม
กูบ่เล่ามันเป็นไผ
ไปถามนะ
ได้ไทยถามเหรอเด้
ในไทยทักกัน
ไปเลย
เออ
ทุกคน
ผมผู้ลำนี่ก็ดีใจได้ได้ไทยถาม
มองจำดีๆก็คือคำคำเขาถามกันคือว่าถามเบิ้งถามเบิ้งต้องเอามาคำนี้เลยล่ะ
ถามเบิ่งถามเบิ่ง ผม
คำที่สามเลย
ผู้ลำนี่ก็ดีใจได้ไทยถาม
แต่ว่าทำทำติดต่อ ถาม
ได้ไทยถามทั้งสุขหอน ทั้งสุขหอน
แม่จ้าว่าดีจ้าบ่
หลายมาเห็นหน้าพอสัตว์ ติดต่อ ว่าที่เป็นติดเป็นต่อเด้
ติดต่อ
เออ
ทรงทรงอะไรนี่
คือเอามันคือติด
ทรงผมทรงหยังก่อน
อย่าว่าติดนะเออต้องต้องต้องเฮ็ดจังได๋สิมันลงมาได้
สู้ มาหอบมา
คำเล่าอ่ะ
ทรงจุกนี่แหล้ว
วันนี้ไปหาตัวคำเล่าคำตัวเว้ากัน
มาหอบอยู่แต่หนาพี่
หลายมาเห็นหน้า
ติดต่อ
หน้ายังบ่เนี่ย
พอศรัทธาบ่ได้ติดต่อ
ติดกันนั่นติดต่อ
มหนึ่ง
ขอบคุณแม่คุณพ่อมวลหมู่ญาติพี่น้องเด้อซุ่มเจ้าให้มันใจ ในในอ่ะฉากแรกมา
มาแม่มามาฉากแรก
เอาพี่น้องลำลาคลิปนี้เด้อนะครับ ขออนุญาตซ้อมฉากแรกซะก่อนเพราะว่าขึ้นฉากแรกนะครับ ทีมงานเฮาซ้อมลำเรื่องกังเว้นนะครับ
แก้วยัง
แล้วก็เป็นทีมของแดนเซอร์นะครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับ
มีไม่อันเดียวบอก
บ่แล้ว เต็มที่เลย
มาหลายไม่อยู่เลย
ผู้ฟังเอ๋ย